อะไรครับมาเลยครับป้า
โอ้ อืม
โอ้ยได้ดีครับติดตามครับ
โอ้บอสออก
ไอ้ที่ต้องตัวช่วยกันเรามั้ง
ผมครับ
ลงเลยนะครับ
ขอสวัสดีนะครับผมเจอกันในลามนะครับกับ
กับวัดดีกับวัดดี
สองดีต้องกินนะครับผม
กับวัดดี
วันนี้มันเดิมครับผมมาลาลงน้ำมันเดิมครับวันนี้มาอยู่ในพี่ท็อปตรงนี้
วันนี้เรามาถ้าว่ามันติดอยู่สองหมู่บ้านครับตอนนี้มันคือเสียงนึงก็คือถาปูนะมักซีเสียงนึงก็คือควนแดงของคลองทราย ครับเป็นพื้นที่แก่ๆของ
เอามา
นาวีเนี่ยบ้านเรา
อยู่ตรง
สองตำบลติดกัน
ยอมหน้าตะวีเนี่ยครับผม
เขาแบ่งคนเตะคลองนี้ซึ่งเราจะมาลงคลองนี้ ไม่ใช่มาลง
ข้าวก่อนน้ำแก้เย็น
วันนี้ครับ
แต่ว่า
ลุงอยู่งานเหมือนเดิมครับป้า
ลงได้
ของแกเย็นตลอดครับ
วันละยี่กับอะไรยี่
ครับผมเดี๋ยว มีหัวเนื้อกับลูกน้ำหัวเนื้อ
ลงไปชุ่มไปเล่พวกหน้ากันเลยกันผมไม่รู้มันยังไหมโลกกัน
ป้ากระเบียงอยู่ ครับผมไปลงน้ำมาเลย
ครั้งแรกมาไม้นี้
ครับผม
โอเค จัด
ครับตอนนี้รอถาเวิร์นก่อนใช่ไหมครับ
ตลอด
เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวเราชุดลงเลยครับลงเลยตอนนี้พอเตรียมลงลำบากตัววันนี้ครับ แป๊บนึงมัน ลงเลยครับ ลงไป3เลยครับ
อยู่นี่ซ้ำเลย
มี3เลยครับ ป่ามันเป็นอันนี้ยังตีเราขึ้นไปนั้น
แต้มแรกมาเลยนะครับ นายอิงนะครับแต้มแรกบากีคมใส่สวยๆนะครับ
แต่ว่าน้ำตื้นตรงนี้น้ำลึก
มาอีกหนึ่งแต้มนะครับนายเอ ชอนชัย โอ้ย
แบบนี้ตัว
โอ้
นี่ต้องตัวอะไร
ตามมึงอีกเลย
ไม่นะครับคุณวัดตันนะครับ หายาวอ่ะ
หรือว่าคุณคีโมนะครับ แต้มแรกครับแต้มแรก
เดี๋ยว โอ้โหผม กลับมาอีกครั้งตัวครับ ของ
ยังเดี๋ยวนี้
คุณสวัสดีครับต้น รายงานที่นะครับตัว โอ้โห
ผม
ไป
ท่านครับ
ไปเลยเอาเดี๋ยวที ตัวนี้รู้เรื่องเลยออกไปเลยครับแอมนะครับจากสวัสดีครับต้นครับมอบครับมอบ ทำการมอบปลา
ปลาแปะ
ดูปลาแปะนะครับ
รอ
มุดสำคัญกันนะครับตรงนี้ที่กลางเลย มาอีกหนึ่งตัวครับจากนี้ครับนี่ เอปลาจอกกับเอสักครีม ต้องเอกับต้องน้ำเอ
จะตัดได้ไงเนี่ย ไป เฮ้ย
ไปครับไปวันนี้ โอ้โหมันจะตัวเปลี่ยน ปลาคือ
สวยสวยครับปลากี่คุมมันนี่
ตัวนี้ก็1 กิโลได้ครับกดเอาปลานี่
ขี้ไม่หวานครับ
พอก็ลงมาในตู้ด้วย
ดูเรื่องอะไรนี่
ไปตกขึ้นไป พอก็ลงมาได้เกี่ยวตู้ด้วย อะไร ฮะ
พวกหอยโค้งมาเลยหอยโค้ง หอยโค้งครับหอยโค้ง อี
ครับอะไร
เริ่มจากหอยโค้งมานะครับ
เฮ้ยอะไรเกี่ยว
เฮ้ย ไปโค้งมา
ได้ไหม
คิดว่าบ้านคอร์สคิดว่าตีไปเออะไรอย่างเงี้ย
เคยคัดได้เลยตัวเย็นเย็นโรค เย็นภาษากลางเย็น ภาษากลาง โอ้ย
เวม
โอ้โห อีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวครับอีกหนึ่งตัวนะครับ อะไรจ้าขี้กบอีกแล้วนะ โอ้ โอ้ดูเนาะ
แต่รุดอ่ะ
เออขึ้นโล เปิด จุดเลยตัวนี้ตัว มาเลยครับมาเลยครับปลาแปลครับปลาแปล
สวยครับ
นี่ก็ มีชื่อชายครับ มีสักดี
แน่นอนดิ
สั้นสู้แล้วนะครับ
มาเลยมาเลย
มาอะไรกับมือตรงนี้ตอนนี้เริ่มนะครับนับหนึ่งนะครับสำหรับมือยิ่งการไขว้ควายมันจะได้กับที่ เขาเรียน ว่าตอบกับ เดี๋ยว
อืม
นะ นี่ครับ
มาถึงพอจะพอดีที่เขา
นี่กำลังทยอยมากเลยครับที่กำลังทยอยมากครับ โอ้คาดไปเลยตัวนึง ว่าลุดไปเลยครับตัวนึง
นี่ครับ เอ็ม
ครับ
ร้อยหน้ากดจะร้อยก็ดิ
โอ้โหกี่คมครับ มามัดครับ
หลักตัว
เรากดเลยครับ ลงไปเลยครับลงไปเลย ไปเรื่อยไหม
ที่เขากระเติบ
ปลากดใหญ่ครับปลากดใหญ่
จ่าตาคนบ้าจริง เสียเลยเสียเลย ดูจากที่คนตกปลากด ตัวก็
โอ้ย ว่าจะเพี้ยนครับมันจุดก้อนมือ อย่าไม่ต้อง
นี่ไงปลากด มาดูนี่ ยกนี่ พอมา จนไอ้รูนี่
ว่าเราเพี้ยนมาถึงนี่เลยรับปืนเลยอย่าเหลียวไม่ตั้ง
ตัวนะฮะ
โอ้
ยิ่งอะไรเดี๋ยวปรากฏเติม
กี่ก้มตัวตัวครับโชว์นางลองมั้งนะตัวที่กับกี่ก้มนะครับ
โชว์ค้าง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 
ไม่ดีนะ
ปรากฏตัวเปียกก็เสียดาย
เต่าเกือกครับ
อ๋อดูกี่ก้มนี่เต่าเกือกเลย
โอ้ยปรากฏเยอะยัง ที่ไม่ตั้ง
เก็บครับเก็บเรื่อยๆครับ
หลังตัวไปเลย
สะสมเรื่อยๆครับ เดี๋ยว พอปะ
มาถึงอีกครับเลยครับ วัดถึงนักหลัก
โอ้ยโอ
โอ้โหเวลานี่นี่ตัดเอ๋นะ
้ ย
นะ มาหนามนี่มันอย่างนี้เนาะต้องใส่แบบนี้ ยิงกันเลยนะนี่ เดี๋ยวก็ ยืน
งบไหนครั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 บ เจอไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงครับ
นี่
ลุ้นนะ เอาเลยครับ
อ๋ออย่ามีแย่งปืนเขาเลยครับ
จัดไม่ตั้นครับเดี๋ยวครับ
แม่งลาวปูปืนแต่ว่าแม่งนั่นล่ะ
โอ้โหตาขาดเลยดีครับโอ้โหตัวเต่าโอ้โห
ดูดู
โอ้ย
นี่ของสารวัตรเอครับนี่ของ สารวัตรเอมาจากได้ดีครับแบบตาลูกครับ
บอสออก
นี่ แล้วก็ของ ทางสารวัตรครับ
อืม
เพราะเราแหลกไปเลยวะ
นี่ก็มาเลยเราคนนี้ครับ อ๋อครับของคุณปาล์มครับของคุณปาล์ม วันนี้ตายอย
แตนกับแตน
เจอสองยิ้มเลย
เอา
นี่ไม่เอา
ตก
เจอสองยิ้มนี่นะ ตัวเก่ง ก็หมา นี่นะ อีกแล้วนี่จะอุ้มมันมา เนี่ย
ไอ้นี่มันกล้าอยู่พอดี เอาไป
ไปเลยครับนู่นนะเราไปนี่ นี่คมเมาครับ
เอา เอา
ตัดไป
เอา
โอ้โห
ร้อยนะ
ที่คมเปี้ยนี่ครับที่คมเปี้ย
ตัวจะตอบกับ
เอา พอดูที่ตรงมาเปี้ย
เติบ เติบเติบ
เอาไปออก มันโคตรผ่านแล้วเปลี่ยน
ตอกออกตอกขี้ออกก็แล้วกัน
โลกเลย
โอ้
โอ้โห
บอก
อะไรครับเนี่ย
ได้ได้เยอะ
ครับ อะไรครับอะไรครับ นะครับคุณ ต้นครับ คนเล็ก ของเราโอ้โห ครับโอ้โหคุณกรมครับ อะไรครับของคุณ นี่ครับมาจากโตนนนะครับ หลับไปในวันโอ้พี่ดูเรา เนี่ยมันจริงดูนี่เปิดนี่
ตกใจหมด น้ำปวดหัว
เงินนั่น
อ๋อเลยเลย
โอ้
ว่ากับรถค้อนเลย ผมก็ไม่รู้
เชื่อ
โอ้ย นี่ผักกับเรา ผมรุมจังกันนี่ โอ้ยนั่น โอ้ถึงมันนั่นเลยวะ โอ้ถึงขนาดเลย โอ้ถึงขนาดที่
อ๋อพี่เต้ นี่
โอ้โหรู้นะ
ทำมาเป็นทีมครับ
บวกเลยตะกี้ก้มตัวตัวมันเลยตะกี้ก้มตัวตัวเป้
ทำมาเป็นทีม อ่ะรับตีได้หรือเปล่า รับตีได้หรือเปล่า
โอ้เดี๋ยว
ไม่จะเพียงตัวเองหรือยังไง
โอ้โหมาเลยครับโอ้โหครับ หนึ่งตัวครับตัวนี้ครับ แจมครับแจม น้ำหนึ่งครั้งครับไปหนึ่งตัวรับน้ำหนึ่งครั้ง
โอ้
ผมลงในลาครับน้ำ
นะโค้ดอะไร
อย่างนี้นี่มาเลยมาเลยมานานเลย ตึงเลย ตึงอยู่เลย อยู่เลย
โอ้ยกัดลุ่มกัน
เดี๋ยวต้องพี่เต้ต้องสุกปลาไหม ครับเนี่ยปลากดครับคืนนี้ครับต้องได้ แกงได้แกง ครับวันนี้ครับวันนี้ประมาณครึ่งกิโลได้ไหมครับ ไม่ได้นะ อย่าปลาอะไรครับอย่าปลาอะไรครับปลาใส่เซี่ยวจัง เดี๋ยว ติดข้างติดเกลือตีกัน ปุ๊บ เดี๋ยวลงไป
โมเมนต์ตะเพียนเด้อ
โอ้ยบอกว่าปลากดปลากดเด้อ
บอกเราปลากด ตื้อ ตื้อไปแล้วจุดยึดที่วันนี้เนาะ
ไม่
จากไปได้ดื่มก็ได้อยู่ไหนกัน
อ๋อ มันก็คือกันบางคนเป็นบอก
แม่นเลยแม่ตาไม่แม่นไม่โทก
เห็นเรามา
นี่แม่นเลย
ไม่หมูสังก็ยิง
บางคนเป็นบอก
แม่นเลย
เห็นบอก
โอ้ยบอก
ในเขาเรียกปลากระเทียม
ก็ป้าไปเลยป้าไปทำเมนู
น้อยเราบอก
น้อยครับ
เราไม่ยินเลย เราแย่ง
เขาป่าเงี้ยไม่โหลนะ ผลงานรุ่น
นี่
ลูก
ใช่
ครับผมเพื่อนน
ตาหน้าลูก
ถึงใจไปเอาปลาบาได้นี่ตัวอย่าง
ของเราวันนี้นะครับผม
ถ้าว่าปีแข็งหนอกก่อนนะมั้ย
แค่หนอนล็อกอยู่ซี่เพื่อ
แล้วตีที่สองกึ่ง
นี่ครับผมกับเพื่อนของเราวันนี้นะครับ วันนี้ก็ไปลงกัน
ไหนผลหน้าลาวไหนผลไหนเมนเป็นผลนักยีดหนึ่งเป็นปลา
ไม่อย่าดูดิไป ยัดลูกได้ละ
ก็
เป็น
มีแม่ปลาที่สวยๆนะครับผมวันนี้มีปลากด
เนี่ยมันพึ่งสายหน้าลูกเราตัว
ปลาโจรและเสื้อมานิดๆนะครับก็ได้ประมาณ4 โลครับวันนี้
ถึงมีปลาอะไรนี่
พอได้เก็บกันหลานั่นปลาวงกับปลาวง
ฮะ ลาวง
ปลาวง นี่ครับพอเสร็จเรื่องเสร็จแล้วนะครับนั่นตีเอาหน่อมา
ฮ่าบางคนจะในนู่นเลยตัวเติม
ให้อยู่ไหนไอ้หนู
จวด
ไอ้หนู
นี่ครับเล่นุ่มๆก็อาบน้ำกันครับนี่
โอ้ยคัน เอาไอ้หนูก่อนดิ
ตอบบายบาย
อันนี้ถ้ามันนี่หรอวะนี่
ใช่เลย
คิดว่าแบบลุยสวนได้ปะหนู
มาปกติเราปกติอยู่แบบนึงเราโตเป็นแบบนึงลาเลย
เดี๋ยวไปซะไปซะลุยสวนก็ลุยสวนเลย
งานไปซะ
โอ้นี่หนอ
เทเลยวะนี่โอเค
แต่ว่าเอาไปซาเฮกทำเรือ
มัน ไม่น่าเล่เลย
แยกครับ
เทไปเลย เหลือน หยาดไปเลยเอาไม้ปักกับพี่น้องครับไม่มีปักกับได้ตามนี้สุดๆเลย
อืม
อ๋อกิ๊กเอา ไปมังกินเลยเหรอเดียวเห็นเลย อ๋อปะ
ไปปักเล่นากุ๊กนะครับนะ
ตอบเอา
นี่ครับเล่นามีไปก่อนครับ
ตอบก่อนเลย